สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกทุกท่านเลยนะครับก็คลิปนี้จะมาเทียบชนสูตรเด่นหน่วยล่างนะครับก็พร้อมกับเลขดับหน่วยล่างก็จะลงให้ชมกันของงวดวันที่ 16 มิถุนายนปี 65 นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นข้อมูลสถิติเทียบชนย้อนหลัง1งวดนะครับ ซึ่งเราก็จะได้เลขเด่นหน่วยล่างที่ 2 ตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็น ข้อมูลของงวดที่ผ่านมานะครับ ที่เทียบชนให้ไว้นะครับนี่ครับเด่นสุดเลยนะครับนั่นก็คือเลข0ครับผลสุดท้ายนะครับ ศูนย์ตัวนี้นะครับ ไปสลับอยู่ตำแหน่งหลัก10ล่างนะครับ ส่วนตัวเรานะครับก็เข้าที่เลขนี้นะครับนั่นคือเลข2นะครับผลที่ออกนะครับ02นะครับ ในงวดล่าสุดนี้นะครับส่วน เลขดับล่างเลขดับหน่วยล่างนะครับ ก็นี่ครับจะดับ ที่3 6นะครับก็ทั้ง40ครับก็ชนกันที่2ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับก็หน่วยล่างนะครับของ คนที่ผ่านมานะครับก็ติดมาครบล่างเลยเห็นไหมครับ ก็2งวดไปแล้วนะครับงวดที่แล้วก็ติดมาครบล่างนะครับงวดนี้ครับก็ยังติดมาอยู่นะครับ ทีนี้เรามา ลุ้นกันต่อนะครับ เรามาดูกันนะครับ งวดใหม่นี้นะครับ เราจะใช้สูตรที่เข้านะครับซึ่งในงวดใหม่นะครับ จะมีสูตรที่ปรับใหม่นะครับและก็จะมี สูตรใหม่นะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับ เรามาดูกันนะครับ เริ่มที่สถิติแต่ละสูตรก่อนนะครับ ซึ่งสูตรที่จะใช้นะครับ อันนี้นะครับสูตรเห็น6ตัวนะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่ยังเดินดีนะครับก็มี ผิดบ้างนะครับตอนพวกนี้เห็นไหมครับ ก็ไม่ สถิติทั้งหมดนะครับ สูตรนี้ก็32งวดครับก็มีพลาด3ครั้งนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ งวดนี้นะครับคำนวณได้ที่902345นะครับ สูตรแรกนะครับตามนี้นะครับ ได้ที่6ตัวนะครับ ต่อมาสูตรที่2นะครับ สูตรนี้นะครับ สถิติครับเริ่มเดินจากงวดนี้ครับ5 6ก็มีผิดงวดนี้นะครับ จากนั้นสูตรก็กลับมาเข้านะครับยังไม่พลาดเลยนะครับผิดแค่งวดเดียวนะครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่29นะครับ คำนวณได้ที่358901ครับ ต่อกันที่ สูตรที่3นะครับ สูตรนี้นะครับ ก็เป็นสูตรเดินดีสูตรนะครับ นี่ครับ อย่าไม่พลาดเลยนะครับสูตรนี้ เด่น6ตัวนะครับงวดใหม่นะครับทำได้ที่901 356นะครับ ต่อกันที่สูตรที่4นะครับ สูตรนี้นะครับ ก็นี่ครับ งวดใหม่นะครับ ทำได้ที่34619นะครับ ก็จะเป็นสูตรใหม่ และสูตรสุดท้ายนะครับ นี่ครับสูตรปรับใหม่นะครับนี่ได้ที่1350นะครับสูตรนี้นะครับ อันนี้เราจะใช้หลักร้อยนะครับบวกกับแต้ม2ครับ1350แบบนี้เลยครับ ซึ่งในงวดนี้นะครับเรา จะกลับมาใช้สูตรนี้นะครับเด่นหน่วยล่างนะครับสูตรนี้นะครับก็เป็นสูตรมาตรฐานนะครับที่มาพลาดในงวดล่าสุดนี้นะครับ ออก02ครับก็ไม่มาที่หน่วยล่างครับแต่ใน6ตัวนี้ก็ติดไปสลับอยู่ตำแหน่งหลัก10นะครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่28ครับสูตรนี้ เป็นสูตรเก่าที่ ถือว่า พลาดแค่งวดเดียวนะครับนี่เดินยาวถึง26งวดซ้อนครับก็พลาดแค่งวดนี้ฉะนั้นงวดใหม่นะครับเรายังยึดที่สูตรนี้อยู่ครับก็จะเอามาเทียบชนด้วยนะครับก็จะเป็น60ครับ จะได้3 2 1 6 8 0ครับ ซึ่งตัวที่6นี้ไม่เด่นนะครับไม่มานานแล้วนะครับถ้าดูตามสถิติครับก็จะเด่นอยู่แค่5ตัวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาเทียบชนกันนะครับ เริ่มเลยนะครับ ตัวแรกนะครับนั่นคือเลข9นะครับ2 3 4 9ตัวนี้นะครับชนกันอยู่ที่40ครับ ต่อมาเลข0ครับ1 2 3 4 5นะครับ0ตัวนี้ครับชนเด่นที่50เลยนะครับถือว่ายังเด่นนะครับส่วนตัวนี้ต่อมา เลข2 1 0 2 สูตรครับแค่2สูตร ก็ไม่เด่นแล้วนะครับชนแบบนี้ ตัวต่อมาเลข3นะครับ1 2 3 4 5 6เอาละครับวันนี้เราจะได้นะครับ เด่นหน่วยล่างนะครับ ชนที่6สูตรเลยนะครับ3ตัวนี้ นะครับ1 2 3 4 5 6นะครับ ชนทั้ง6สูตรนี้เลยตัวต่อมาเลข4ครับ1 2 2 สูตรครับ ก็โอกาสไว้นะครับ ตัวต่อมานะครับเลข5นะครับ1 2 3 4 5ชน4สูตรนะครับ เลข1นะครับ1 2 3 4 5นะครับ1ตัวนี้ชน กันที่5สูตรครับก็ถือว่าเด่นครับ ตัวต่อมา เลข8 1 2สูตรนะครับ8มีแค่2สูตร เลข6นะครับ1 2 3สูตรมี3สูตรนะครับ เลข7เลข7นะครับ ไม่มีอยู่นะครับไม่มีเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเด่นสุดนะครับงวดใหม่นี้นั่นก็คือเลข3ส่วนตัวรองก็จะมี เลข1เลข0เลข9เลข5นะครับก็จะมี1 2 3 4 5นะครับถ้ารวมทั้งหมดก็จะได้ที่5ตัวเลยนะครับ ทีนี้เราจะใช้สูตรดับหน่วยล่างนะครับก็จะมาตัดนะครับ ซึ่งทั้ง6สูตรนี้ครับค่อนข้างที่ชัวร์นะครับ6สูตรนี้ครับก็ยังเชื่อถือได้นะครับ ที่เอามาเทียบชนให้ชมกันนะครับ ก็งวดใหม่นะครับนี่ จะเด่นตัวเดียวนะครับตัวเดียวอีกแล้วนะครับนั่นก็คือเลข3นั่นเองนะครับ ชนทั้ง6สูตรนี้เลยนะครับ ส่วนเลขดับหน่วยล่าง มี5นะครับ มี2มี5 2 0นะครับที่ตีดับอยู่และตัวสุดท้ายนะครับวันนี้นะครับ สูตรดับไม่ชนกันนะครับฉะนั้นเราจะได้เลขดับนะครับที่หน่วยล่างครับก็ จะเป็น4ตัวนี้เลยครับ ตัวรองเรามาดูกันครับตัวรอง ที่มีนะครับก็จะมี รองจาก3ครับรองเด่นก็จะมี1นะครับ1รองจาก3ครับ รองเด่นก็จะมี1ถือว่าเด่นนะครับชนกันอยู่5 0ครับส่วน0ครับ0ตัวนี้นะครับ ชนดับนะครับสูตรตัวนี้ ฉะนั้นก็จะเป็นตัวรองนะครับรองจาก นี่ครับก็9นะครับรองจาก1ก็จะเป็น9นะครับ ส่วนเลข5นะครับติดดับนะครับซึ่ง5ตรงนี้ครับติดดับที่หน่วยนะครับฉะนั้นเราจะ ถือว่าไม่เด่นนะครับก็จะลงให้ไว้นะครับ มี 5นะครับ และมี0ก็จะทำ แบบนี้ไว้ให้นะครับอันนี้คือที่ขีดไว้นะครับติดดับนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ดับจะเอาอยู่ต่ออีกหรือไม่นะครับเนี่ยดับ4ตัวนะครับที่หน่วยล่างก็เป็นเลขที่ไม่เด่นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เด่นสุดเลยนะครับตัวเดียวนั่นก็คือเลข3นะครับ ก็แนวทางงวดวันที่16มิถุนายนนะครับ งวดที่แล้วเห็นไหมครับงวดที่แล้ว เด่นและดับนะครับเอาอยู่นะครับ ก็เข้าที่ตัวรองครับงวดที่ผ่านมานะครับส่วน6ตัวนี้ติดดับเห็นไหมครับดับเอาอยู่ ฉะนั้นงวดนี้นะครับ ก็ ลองไปพิจารณาดูนะครับ ส่วนตัวนะครับงวดนี้ก็ยังมั่นใจดีอยู่นะครับทั้ง6สูตรนี้เลยฉะนั้นก็จะฟันธงให้ไว้เลยนะครับ ฟันธงครับงวดนี้ ก็ เป็นตัวสรุปนะครับ เด่นหน่วยล่างนะครับที่เลข3ตัวเดียวนะครับ รองจากเลข3ก็จะเป็น1นะครับ และ9ที่ไม่ชนดับนะครับก็แค่นี้นะครับ ก็หลักๆจะเด่นอยู่ที่3ตัวนี้ครับ3 1 9นะครับ ก็จะเป็น แนวทาง วันที่16มิถุนายนนะครับ ก่อนรอไปพิจารณาดูนะครับ ส่วนตัวก็จะฟันธงให้ไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้ อย่างไรก็ตามสูตรทุกสูตรมีเข้าและมีหลุดเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากกดติดตามและกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ